สาปสิมุทราตำนานวัดใต้บาดาล การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณชายฝั่งทะเลอันงามของอินเดีย มีอาณาจักรอันรุ่งเรืองนามว่าสิมุทราตั้งตระหง่านอยู่ ผู้คนร่ำรวยด้วยศรัทธาและศิลปะ พวกเขาสร้างวัดอันงดงามอุทิศแด่พระวิษณุ เทพผู้ปกปักรักษาโลก วัดแห่งนี้ประดับประดาด้วยทองคำอัญมณี และหินแกะสลักอันวิจิตร แต่ความรุ่งเรืองนี้อยู่ได้ไม่นาน เมื่อกษัตริย์ผู้ชั่วร้ายนามว่าทุรโยธปรารถนาที่จะครอบครองอาณาจักรนี้ เขาจึงนำกองทัพเข้ามารุกรานหวังจะยึดครองสิมุทราและทำลายวัดอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อข่าวการรุกรานมาถึงกษัตริย์แห่งสิมุทราวิกรม ผู้ทรงธรรมและมีเมตตาทรงตัดสินใจปกป้องประชาชนของพระองค์ แม้ว่ากองทัพของทุนโยธจะแข็งแกร่งกว่ามาก แต่กษัตริย์วิกรมก็ไม่ยอมแพ้ พระองค์รวบรวมนักรบผู้กล้าหาญและเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้า ในขณะเดียวกันพระองค์ทรงสวดอ้อนวอนต่อพระวิษณุ ขอให้ทรงประทานความช่วยเหลือและปกป้องวัดศักดิ์สิทธิ์จากภัยอันตรายที่จะมาถึง การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือด กองทัพของทุรโยธเข้าโจมตีด้วยพละกำลังมหาศาล แต่นักรบแห่งสิมุทราก็ต่อต้านอย่างแข็งขัน พวกเขาปกป้องบ้านเกิดและวัดอันเป็นที่รักสุดชีวิต เลือดและเสียงร้องรมไปทั่วสมรภูมิ กษัตริย์วิกรมทรงนำทัพด้วยความกล้าหาญ ทรงต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ แต่ถึงกระนั้น กองทัพของทุรโยธก็มีจำนวนมากกว่าและเริ่มมักเข้ามาใกล้เมืองมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าอาณาจักรของพระองค์กำลังจะพ่ายแพ้ กษัตริย์วิกรมทรงตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง พระองค์เสด็จเข้าไปในวัดและสวดอ้อนวอนต่อพระวิษณุเป็นครั้งสุดท้าย พระองค์ขอให้พระวิษณุปกป้องวัดจากเงื้อมมือของทุรโยธ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นท้องฟ้ามืดครึ้ม คลื่นทะเลเริ่มสูงขึ้นอย่างน่ากลัว และพายุใหญ่ก็โหมกระหน่ำเข้าใส่สิมุทรา คลื่นยักษ์ซัดเข้าใส่เมืองด้วยความรุนแรง น้ำทะเลกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างอาคารบ้านเรือนพังทลาย กองทัพของทุรโยธถูกซัดหายไปในทะเล และวัดอันศักดิ์สิทธิ์ก็จมลงสู่ใต้บาดาล กษัตริย์วิกรมและประชาชนของพระองค์หายไปพร้อมกับเมืองสิมุทรา เหลือไว้เพียงตำนานเล่าขานถึงอาณาจักรที่สาบสูญและวัดที่จมอยู่ใต้ทะเล หลายศตวรรษผ่านไป ตำนานแห่งสิมุทราและวัดใต้บาดาลยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา มีเรื่องเล่าว่าหากใครมีจิตใจบริสุทธิ์และศรัทธาอย่างแรงกล้า จะสามารถมองเห็นวัดโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำได้ในช่วงเวลาที่พระจันทร์เต็มดวง และหากใครกล้าที่จะดำดิ่งลงไปในความลึก จะพบกับสมบัติล้ำค่าและปัญญาโบราณ ในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กหนุ่มชื่ออาจุน ยี่ อาศัยอยู่ อาจุนเติบโตมาพร้อมกับเรื่องราวของสิมุทราและใฝ่ฝันที่จะค้นพบวัดใต้บาดาล เขาเป็นคนใจดีกล้าหาญและมีศรัทธาอย่างแรงกล้าวันหนึ่ง อาจุนตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาความจริงเกี่ยวกับตำนานที่เล่าขานกันมา อาจุนรวบรวมอุปกรณ์ดำน้ำและออกเดินทางสู่ทะเล เขาดำดิ่งลงไปในความมืดมิด มองหาเบาะแสที่จะนำเขาไปสู่วัดโบราณ เขาเผชิญหน้ากับสัตว์ทะเลนานาชนิด และต้องเอาชนะความกลัวที่อยู่ในใจ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา อาจุนไม่เคยยอมแพ้ เขาเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่ง เขาจะค้นพบวัดใต้บาดาล ในที่สุดหลังจากดำดิ่งลงไปเป็นเวลานาน อาจุนก็พบกับแสงสว่างลางๆ ที่ปลายทางเมื่อเขาว่ายเข้าไปใกล้แสงสว่างนั้นก็ส่องประกายเจิดจ้า เขาพบว่าตัวเองอยู่หน้าวัดทองคำที่จมอยู่ใต้ทะเล วัดสิมุทราปราดอยู่ตรงหน้าเขาอย่างน่าอัศจรรย์งดงามราวกับภาพในฝัน อาจุนเข้าไปในวัดและสำรวจภายใน เขาพบกับห้องโถงที่ประดับประดาด้วยอัญมณีและรูปปั้นเทพเจ้า เขาพบกับแผ่นจารึกโบราณที่เล่าเรื่องราวของสิมุทราและกษัตริย์วิกรม เขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของศรัทธาความเมตตาและความกล้าหาญ อาจุนรู้สึกถึงพลังแห่งปัญญาและความสงบที่แผ่ซ่านไปทั่ววัด เมื่ออาจุนออกจากวัด เขาตัดสินใจที่จะแบ่งปันเรื่องราวของสิมุทราวัดใต้บาดาลให้โลกได้รับรู้ เขาต้องการให้ผู้คนตระหนักถึงค่าของศรัทธาความหวังและความเมตตา เขาเชื่อว่าเรื่องราวของสิมุทราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำความดีและสร้างโลกที่ดีขึ้น อาจุนกลับไปยังหมู่บ้านของเขาและเล่าเรื่องราวของสิมุทราให้ทุกคนฟัง ชาวบ้านต่างตื่นเต้นและประทับใจ พวกเขาตัดสินใจที่จะร่วมกันสร้างวัดแห่งใหม่บนชายฝั่ง เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงอาณาจักรที่สาบสูญและวัดที่จมอยู่ใต้ทะเล พวกเขาสวดภาวนาขอให้สิมุทรากลับคืนสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้ง และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อวัดแห่งใหม่สร้างเสร็จ ท้องฟ้าก็เปิดออกแสงอาทิตย์ส่องลงมายังวัดอย่างเจิดจ้า และวัดใต้บาดาลก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ วัดสิมุทรากลับคืนสู่โลกอีกครั้ง ความรุ่งเรืองและความสุขกลับคืนสู่ดินแดน ผู้คนต่างเฉลิมฉลองด้วยความยินดี และขอบคุณพระวิษณุที่ทรงเมตตา ตำนานแห่งสิมุทราและวัดใต้บาดาลกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ผู้คนจากทุกสารทิศเดินทางมาสักการะวัดและเรียนรู้เรื่องราวของความศรัทธา ความหวังและปาฏิหาริย์ สิมุทรากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองและความดีงามที่สามารถฟื้นคืนได้ แม้ว่าจะจมอยู่ใต้ความมืดมิดมานานเพียงใดก็ตาม